ดูตาท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีดูแลงานด้านความมั่นคง นะครับที่ได้สั่งการเน้นย้ำให้ตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กับท่านพลเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสท่านรองผบ.ตร. ท่านพลเอกรอย อิงคไพโรจน์นะครับท่านรองผบ.ตร.ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับและในวันนี้นะครับตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับสปปสชน.นะครับสำนักงานปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ นะครับและก็จังหวัดแพร่ ได้ร่วมกันดำเนินการจับกุมยาเสพติดนะครับเป็นยาบ้าจำนวนทั้งสิ้น2 ล้านเม็ดนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าของพวกเราณที่แห่งนี้ นะครับการจับกุมยาบ้าในครั้งนี้ เราได้มีการจับกุมตัวผู้ต้องหา ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการลักลอบ ขนยาเสพติดนะครับในที่เกิดเหตุจำนวน2 คนพร้อมด้วยรถยนต์จำนวน2 คัน นะครับจากนั้นได้มีการสืบสวนติดตามจับกุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับอีก2 คนดำเนินคดีตามกฎหมายรวมผู้ต้องหาทั้งสิ้น4 คน นะครับซึ่ง ในขณะนี้การสืบสวนสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น นะครับยังไม่หยุดเพียงเท่านี้จะต้องมีการสืบสวนนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆมาดำเนินคดีตามกฎหมาย และคงจะต้องมีการยึดทรัพย์ กระบวนการผู้ค้ายาเสพติดรายนี้นะครับเพื่อที่จะให้กระบวนการค้ายาเสพติดนี้หมดสิ้นจากประเทศไทยนะครับขออนุญาตให้ท่านพลเอกนิคม เครือนพรัตน์รองผู้การจังหวัดแพร่ ได้ชี้แจงรายละเอียดให้พวกเราได้ทราบครับ
ซึ่งตามนโยบายของผู้บัญชานะครับให้มีความเข้มงวดในการสกัดกั้นยาเสพติดที่ลักลอบขนยาเสพติดมา ทางตอนในของประเทศนะครับจึงเห็นพิรุธจึงได้ทำการตรวจค้นนะครับปรากฏว่าพบยาเสพติดตามที่ท่านผู้การได้กล่าวไปแล้วนะครับจำนวนทั้งสิ้น2 ล้านเม็ด จากการขยายผลนะครับ วันเกิดเหตุนะครับเราได้ทราบถึงบุคคลที่นำรถยนต์ที่ลักลอบขนยาเสพติด นะครับเป็นชาย หญิง2 คนนะครับซึ่งได้ขับรถคันดังกล่าวมาจากกรุงเทพขึ้นมาวันก่อนเกิดเหตุวันที่31เพื่อลักลอบขนยาเสพติดในวันที่1และก็ถูกจับกุมดังกล่าว ในวันดังกล่าวนะครับเราได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด4 รายนะครับและได้มีการขยายผลในการสนับสนุนของ สืบสวนภาค 5 ตำรวจสืบสวนจังหวัดแพร่ ทำให้ทราบถึงบุคคลที่ ทำหน้าที่เป็นรถนำ ในวันเกิดเหตุและเป็นผู้สั่งการ อีกหนึ่งนายนะครับซึ่งเราจะได้ทำการรวบรวมและก็ขยายผลออกหมายจับในการสู่ในการจับกุมและก็ทำการยึดทรัพย์ต่อไปครับในส่วนของ ผมมีเท่านี้ครับ
เดิมที่เราก็จับตามองอยู่ นะครับก็จะเป็นที่เราเรียกว่าคือพวกคุณหมอดี นะครับ
จับตัวเรียบร้อยครับนี่ผู้ต้องหาสองคนนี้เป็นผู้ขับขี่รถเดินทางไปจับที่ด่านนะครับ ส่วนรถนำนะครับซึ่ง นำก่อน เกิดเหตุนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง ครับ แล้วเป็นผู้สั่งการเราจะขยายผล การรวบรวมครับ
ที่ผมจับแล้วคือทางกฎหมายต่อ
ครับผม อันนี้คือรถสภาพการขนนะครับขนลักษณะนี้จะมีเข้าไป
ไม่มีดัดแปลงเลย
ไม่มีดับไปครับบางนี่12กระสอบ
12ถ้าบางนี่12กระสอบแล้วข้างในอีก3แต่ที่เราเห็นเพราะว่าเจ้าที่ที่คัดกรองรถเนี่ยให้เขาเปิดกระจกลงมาแล้วไปที่หน้าด่าน คัดกรองรถที่คัดคุมดาบตำรวจนรงค์ชัยก็มันมีของแน่นอนก็เอาจอดพอจะจอดมันก็พยายามจะหนีเขาก็เอาไอ้แผงหน้าเขากั้นแผงกั้นนะครับกั้นแล้วเขาค้น เขาพบว่ามียาเสพติดก็ไปเอ็กซเรย์พบว่ามีสิ่งแวดล้อมข้างใน ส่วนจะมี แต่ช่องลัดอื่นไม่มี รวมทั้งหมดเป็น2 ล้าน
กลิ่นมันไม่ออกหรอครับผู้บัญชาการ
ใช่ครับ อันนี้ 12กระสอบ
ไม่มี
ใน
อ๋อวาง
ต่าง
มันแพ็คดีมากถ้ามี พลาสติกเนี่ยดี
กันชื้นด้วยเนาะ
อันนี้ก็ ต่อครับ ครับ